ติชาเรืองเนตรค่ะ โบก็มีผู้เปิดโอกาสนะคะ แนะนำโอกาสดีๆให้กับโบนะคะ ไม่มีเขาวันนั้นก็มีโบยืนอยู่ตรงนี้เหมือนกันก็ขอขอบคุณบูเดมอนพี่หนูเล็กกัญญารัตน์เกตพิบูลค่ะ ก็อดีตของโบนะคะ ก็เป็นแม่ค้าค่ะ ขายปลาทูนึ่งตามตลาดนัด อาจจะเห็นว่าแม่ค้าทำไมสวยจัง มาแรก ๆ ก็ไม่ได้สวยแบบนี้นะคะ ก็มาเจอสินค้าของ Success More ก็ดูดีขึ้นค่ะนี่อันนี้คือดูดีขึ้นแล้วเนาะก็อาชีพแม่ค้านะคะของโบก็เป็นบอกได้เลยว่าทำเองค่ะ ขายเองนึ่งเองค่ะ ตื่นตั้งแต่ตี 5เพื่อไปซื้อปลามาแล้วก็มานึ่งนึ่งแล้วก็ทำแล้วก็ไปขายตลาดกลับบ้าน4-5 ทุ่มทุกวัน เป็นแบบนี้ 12 ปีค่ะ ความฝันของโบโบอยากได้บ้านอยากได้รถ ตอบสนองความฝันเลยค่ะ แต่สิ่งที่ได้มาคือโบไม่มีเวลา สิ่งที่ได้มาคือสุขภาพ ที่เราทำงานเหนื่อยหนักเหนื่อยหนักเหนื่อยหนัก สุดท้ายเงินที่โบหามาค่ะ รักษาตัวเอง สุดท้ายบนเงินที่โบได้มาโบอยากได้นู่นอยากได้นั่นอยากได้นี่ค่ะ โบเป็นหนี้โบมีบ้านโบมีรถสุดท้ายค่ะ วันที่โบเดินเข้ามาเจอ Success More ค่ะ เป็นวันที่โบเจอวิกฤต โบประกาศขายบ้าน แล้วก็รถสองคัน คันหนึ่งโดนยึด คันหนึ่งก็ให้เพื่อนไปส่งต่อ ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ แต่โชคดีค่ะที่วันนั้นโบก็ได้เจอโอกาสธุรกิจที่ชื่อว่า Success More ค่ะ จากลูกค้าที่ถือนิตยสารมาให้ที่ร้าน ถึงได้ทราบข่าวแล้วก็รู้ว่าเพื่อนตัดสินใจจากคำว่า
ฮัลโหล
รู้แล้ว
ยัง
ชีวิตดีอยู่แล้วค่ะ ตื่นตี 4ไม่มีเวลา
เดี๋ยวขึ้นรถเมล์แล้ว
5 ทุ่มเที่ยงคืนได้นอน ชีวิตโบดีอยู่แล้ว รู้แล้วมันทำให้โบพลาดโอกาสวันนั้นค่ะ และเสียโอกาสไป 4 ปี มารู้อีกทีนึง พี่หนูเล็กมีรายได้ 800,000 บาทต่อเดือนสำเร็จในธุรกิจนี้ค่ะ วันนี้ถ้าวันนั้นโบไม่เจอโบก็คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ วันนี้ค่ะ ถ้าเรามาเจอธุรกิจนี้แล้วทำธุรกิจนี้แล้วชวนเพื่อนมารวยแบบนี้ดีไหมคะ ไม่ได้สำเร็จคนเดียวแบบนี้ดีไหมคะ วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนเพื่อนเรานะคะ ที่วันนี้พาเรามานั่งอยู่ในห้องนี้ก็ขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนเราที่เรามานั่งตรงนี้ด้วยค่ะ ถ้าไม่มี